คันหักครับผมใส่สองนะครับผม คันจนหักครับพี่น้อง <laughs> ครับผมกะกราบสวัสดีนะครับ เอฟ ซี สุขูสุคนนะครับผมวันนี้มาพอกับผมคือเก่านะครับเยา fishing ชาแนล นะครับผม วันนี้ก็สิพาพี่น้องมาหายกปลานะครับผมเนาะนะครับ ไม้กะนี่แหละครับผมน้ำขางคลองขางห้วยคือเก่านะครับผม วันนี้ได้เหยื่อป้ากระดีมานะครับเนาะนะครับบ้านผมก็จะเรียกว่าปลากระเดือดนะครับผมปลากระเดือดนะครับ กาสี มาลองเมืองอีกเมืองครับสิเป็นจะได้นะครับผมสิมันหรือว่ามันนะครับผมกะ เป็นกำลังใจให้น้องเย้าน้ำเนี่ยนะครับผมเนาะนะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับกลับไปเบิ่งกันก่อนนะครับเนาะ นะครับ นะครับผมไม้ก็สวยอยู่ครับผมสิเป็นจะได้นะครับผม กะติดตามรับชมเบิ่งเด้อนะครับผมเนาะ <laughs> นะครับ ยกปลาช่อนนะครับสิมานบอ นะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์น้ำในเด้อนะครับผม ไม้เด็ดครับไม้เด็ด ไม้มันเด็ดอยู่ครับแต่ว่าป้าสิมีบอนะครับผมเนาะนะครับ ไปลองกันเบิ่งครับผม ผู้ใดหูเทคนิคหูวิธีก็แนะนำเข้ามาในเด้อครับผมคอมเมนต์ในเด้อนะครับผม น้องเย้าก็บ่เคยเล่นแบบ ยกแบบอันนี้นะครับผม บ่เคยยกแบบ ในคลองนะครับเคยยกแต่ในงานหน้านะครับผม นะครับผมย้ายไม้อีกแล้วครับผมอยู่หันมันบ่เขานะครับ <laughs> อีกหมองนึงนะครับผมโอ้ยไม้สวยอยู่ครับแต่ว่า ป้าบ่มีบ่นะครับหรือจะไดเนาะ นะครับหรือมันเป็นน้ำมือมันบ่ครับมื้อนี้ คือบ่หมานแท้ ตามกันไปเบิ่งเรื่อยๆครับผม นี่นะครับบรรยากาศไม้นะครับผม สิเป็นจะไดมาจะไดกะ รับชมเบิ่งนะครับผม นะครับผู้ใดหูวิธี นะครับเอาเหยื่อหยังป้ามันสิกินเร็วก็แนะนำมาบอกน้องเย้าในเด้อนะครับผม จะได้ก็ตั้งไว้ต่อครับผม มิดแห้งครับ มิดดีๆครับพี่น้อง ป้าบนมีเสียงป้าสวกเลยไหม เป็นจะได้คือมีแข้งแก่ไม้นี่ คือบกกึบกับกับแค่เนาะ อู้ เอ้ย มาแล้วครับมาแล้วครับ ขั้นจนหักครับผม โอ้ย ใหญ่แห้งครับผม โอ้ย ใส่โล่ครับผมใส่โล่นะครับขั้นหักครับผม ขั้นหักครับอุ้ย นะครับผม ขั้นหักครับผมใส่สองนะครับผม ขั้นจนหักครับพี่น้อง <laughs> อู้จับกล่องบ่ทันนะครับผมมันกินเร็วแห้งนะครับ นะครับผม ขั้นหักครับเรียบร้อย ครับผม มันโมเมนต์ปลาคอหรอกครับนี่นะครับ หมูชัดๆครับ หมูชัดๆนะครับ ผม หมูชัดๆครับผม <laughs> นะครับ หมูชัดๆนะครับ ผมโอ้ยมันแล้วครับโอ้ยมาใจสีโบมันนะครับ ผม ขั้นเบ็ดจนหักนะครับ ขั้นเบ็ดจนหักเลยอู้ย นี่นะครับ ผม กำแตกนะครับ ผมกำแตกนะครับ ผม โอ้ยนะครับ คิดว่าสิบสวบนะครับ ผมสวบอีหลีนะครับหมองเก่านะครับ ที่เคยมานะครับ ไม้เก่าเนาะนะครับ ผม นะครับจะได้กะ ตั้งมาต่อครับผม ขั้นเบ็ดหักนะครับก็จะตัดเสือกเขาอีกเนาะนะครับจะเป็นจะได้กะล่อเบิ่งครับผม นี่นะครับขั้น ขั้นหักนะครับ <laughs> ขั้นหักเลยนะครับ ผม โอ้ยนะครับ เดี๋ยวก็ต้องไปหาไม้ไผ่มาเฮ็ดใหม่นะครับ ผม ขั้นหักขั้นหักเลยนะครับ ผม ตามกันต่ออีกครับ ผมยังใส่ได้อยู่นะครับ เอาข้างๆฟังเนาะ นะครับ ลองโยกกันต่ออีกเบิ้งครับผม นะครับขั้นกับอยากสั่นนิดน้อยนะครับสิเป็นจะได้เนาะ ถ้าบ่คือกับสิผ้ากลับนะครับ โอ้ยขั้นเสือกคือยาวแต่เนาะ <laughs> โยกครับโยกมือห้ามาอีกครับ ติดแล้วครับ นะครับ ผมกะ ตกบ่ได้นะครับ ผมเนาะขั้นมันสั่นโพดนะครับ ผมเนาะ กะเอาไว้ถ้าเบิ่งคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวลองเย้าสิพามาอีกนะครับ ผมนะครับ แต่ว่ามื้อนี้คุ้มแล้วนะครับ ผมเนาะ เขาสามหมายนะครับ หมายละชั่วโมงนะครับผม สามชั่วโมงนะครับได้ตัวใหญ่นะครับผม พอดีนะครับได้กับเขาแรงเนาะนะครับผม ก็จะได้นะครับ ฝากไว้คลิปหน้าน้ำเนี่ยนะครับผมเนาะ น้องเย้าสีผ้าไปเห็นหยังกะกดติดตามกดไลค์กดแชร์น้องเย้าน้ำเนี่ยนะครับผม จะได้กลับพอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ